สวัสดีครับผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับวันนี้นะครับจะมานำเสนอนะครับเกจวัดนะครับก็จะเป็นนะครับเกจวัดรุ่นนี้นะครับเป็นเกจวัดรถยนต์นะครับ P6 PRO PLUS นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ออกมาใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับก็ติดตั้งนะครับวันนี้จะมารีวิวติดตั้งในรถนะครับ Nissan Note นะครับคันนี้นะครับก็ตัวเกจนะครับก็จะวางไว้ตรงเสา A ตรงนี้เลยนะครับก็จะเป็นลักษณะ หน้าตาแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหน้าจอของเกจนะครับวัดเนี่ยสามารถเปลี่ยนหน้าจออย่างไรได้บ้างนะครับลำดับแรกนะครับตัวนี้นะครับก็หน้าจอจะเป็นสวยงามกราฟิกสวยงามนะครับฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นวัดรอบเครื่องยนต์นะครับฝั่งขวาจะเป็นความเร็วของรถนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้จะเป็น ECT คือ Engine Coolant Temp นะครับคือความร้อนของหม้อน้ำของรถเรานั่นเองนะครับส่วนตรงนี้คือโวลต์แบตเตอรี่นะครับตรงนี้เป็นนาฬิกานะครับก็คือจะบอกนาฬิกาให้เราทราบด้วยนะครับรวมถึงทิศนะครับ N ตรงนี้คือทิศที่รถหันหน้าไปนะครับสามารถกดปุ่มกลางนะครับเพื่อเปลี่ยนกราฟิกหน้าจอได้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกราฟิกหน้าจอนะครับของเกจรุ่น P6 PRO PLUS นะครับตัวนี้นะครับ หน้านี้นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้สวยงามนะครับตัวนี้นะครับ นะครับจะสังเกตเวลาเหยียบเครื่องยนต์นะครับก็เกจก็ไหลลื่นดีนะครับตัวนี้ใช้ได้นะครับตัวนี้นะครับ นะครับหน้านี้ก็อีกหนึ่งกราฟิกนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับสังเกตเกจก็ไหลลื่นดีนะครับ ไปตามตัวรถนะครับแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยนะหน้านี้นะครับแบบนี้นะครับ สวยงามแบบนี้เลย นะครับ นี่ก็อีกหนึ่งกราฟิกนะครับแบบนี้นะครับ กราฟิกคมชัดสวยงามนะครับตัวนี้นะครับสังเกตนะครับ วัดรอบนะครับไหลลื่น ใช้ได้ดีทีเดียวเลยนะครับตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นหน้ารวมนะครับก็สังเกตวัดรอบเครื่องยนต์นะครับก็จะวิ่งแบบนี้นะครับ ก็คือจะมีความไหลลื่นนะครับ smooth นะครับแบบนี้นะครับเนี่ยถือว่า smooth นะครับ ตัวนี้นะครับก็ เป็นเกจที่น่าใช้นะครับติดรถไว้นะครับก็ช่วยเตือนความเร็วนะครับวัดรอบนะครับอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับอัตราส่วนผสมเชื้อเพลิงอากาศนะครับก็คือ AF นะครับแบตเตอรี่นะครับอันนี้เป็นอุณหภูมิความร้อนของน้ำมันเครื่องนะครับระยะ การเดินทางเวลาที่ขับรถนะครับแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นวัด boost เทอร์โบนะครับสำหรับรถที่วัด boost เทอร์โบได้ก็สามารถที่จะทดสอบความเร็ว0ถึง100ได้ว่ากี่วินาทีนะครับ สามารถทดสอบเบรกได้นะครับแบบนี้นะครับ มีหน้าจอ PID นะครับแบบนี้นะครับตัวเกจนะครับกดปุ่มกลางแช่นะครับจะเป็นเมนูภาษาไทยแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับก็คือสามารถทำให้เรานะครับเข้าไปตั้งเตือนความเร็วต่างๆของรถได้แบบนี้นะครับจะเตือนเท่าไหร่เพิ่มลดได้นะครับ เมนูเป็นภาษาไทยทำให้เราใช้งานง่ายนะครับตั้งเตือนอุณหภูมิน้ำได้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับผมจะลองตั้งเตือนอุณหภูมิน้ำให้ต่ำนะครับ สัก 85ลองกดไปดู นี่นะครับ ตัวเกจจะเตือนนะครับก็คือไฟ bar light สีฟ้าจะเปลี่ยนเป็นสีแดงพร้อมเสียงแบบนี้นะครับ แล้วขึ้นคำว่า high temperature นะครับ คือมีอุณหภูมิความร้อนของเครื่องยนต์ที่สูงเกินไปแบบนี้นะครับ แจ้งเตือนเราแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นเกจนะครับที่เราควรที่จะมีติดรถไว้นะครับ เวลาหม้อน้ำ heat อะไรนะครับ มันช่วยเตือนเราก่อนที่เครื่องยนต์จะ heat ได้นะครับ เมื่อค่าต่างๆปกตินะครับ ไฟ bar light จะเป็นสีฟ้าปกติแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ สวยงามแบบนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับตัวเกจนะครับ กดเมนูเข้าไปยังสามารถที่จะวินิจฉัย OBD นะครับ คือการสแกนโค้ดนะครับ และล้างค่าโค้ดได้ด้วยแบบนี้นะครับ ก็คือสามารถสแกนโค้ดได้นะครับ ไม่มีโค้ดจะขึ้น no DTC อยู่นี้ ถ้ามีโค้ดก็จะขึ้นเป็นตัวสีแดงรหัสโค้ดให้ตรงนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับมาดูหน้านี้นะครับ ดูความ smooth ของวัดรอบนะครับ เห็นไหมครับ สวยเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ P6 Pro Plus นะครับ ตรงนี้นะครับ ความเร็วจะขึ้นตรงนี้เมื่อรถวิ่งนะครับ ตอนนี้หม้อน้ำอยู่ 83 84 โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับอ๋อท่านใดนะครับสนใจนะครับ อยากจะสั่งซื้อนะครับเกจ P6 Pro Plus นะครับ ตัวนี้นะครับ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 089-9695708 นะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD Shop มีบริการติดตั้งเก็บสายให้สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ นี่ไม่เห็นสายเลยนะครับ เราเก็บงานเรียบร้อย อันนี้รถติดแก๊สด้วยนะครับ อันนี้นะครับก็ใช้ได้นะครับ นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ แวะมาหน้าร้าน OBD Shop ได้นะครับ หน้าร้านจะเปิดให้บริการทุกวันนะครับ หยุดเฉพาะวันพุธวันเดียวนะครับ ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลยนะครับ ท่านใดสนใจเรียนเชิญนะครับ วันนี้ขอจบรีวิวนะครับ เกจวัดรุ่น P6 Pro Plus นะครับ ในรถ Nissan Note คันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ติดกับรถรุ่นอื่นได้ด้วยนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ครับ 089-9695708 ครับ วันนี้ผมป๊อป OBD Shop นะครับ ขอจบรีวิวนะครับ ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ